ปราสาทเขาโล้น ตั้งอยู่บนภูเขาหินทรายลูกเล็กๆ ในเขตตำบลทับราช อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว สันนิษฐานว่าปราสาทเขาโล้นน่าจะสร้างขึ้นราวกลางพุทธศตวรรษที่ 16 เป็นปราสาทในศิลปะเขมรแบบบาปวนตอนต้น สอดคล้องกับการพบจารึกบริเวณกรอบประตูที่ระบุศักราชตรงกับพุทธศักราช 1559 การดำเนินงานทางโบราณคดี เมื่อพุทธศักราช 2560 ถึง 2561 พบว่า ปราสาทเขาโล้น เป็นปราสาทก่ออิฐสามหลัง บนฐานไพที ปัจจุบันคงเหลือเฉพาะปราสาทประธาน และอีกสองหลัง เหลือเฉพาะฐาน นอกจากนั้นยังมีบรรณาลัย อยู่ด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของปราสาทประธาน ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว และมีโคปุระ หรือซุ้มประตูทางด้านทิศตะวันออก ทิศตะวันตก และทิศใต้ รวมทั้งยังมีการนำหินทรายมาวางเรียงเป็นบันได จากเชิงเขาขึ้นสู่ปราสาท โดยได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถาน วันที่ 8 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2476 เนื้อที่ประมาณ 2 ไร่ 3 งาน 25 ตารางวา ทับหลังปราสาทเขาโล้น มรดกแผ่นดิน คืนถิ่นมาตุภูมิ ทับหลังปราสาทเขาโล้น ปรากฏในบทความเรื่อง ศิลปะสมัยลพบุรี ของศาสตราจารย์หม่อมเจ้า สุภัทรดิษฐ์ ดิศกุล ตีพิมพ์เมื่อปีพุทธศักราช 2510 ซึ่งได้กล่าวถึงปราสาทเขาโล้นว่า เป็นปราสาทหลังเดียวก่ออิฐ มีทับหลังสลักรูปเทวดานั่งชันเข่าบนเกียรติมุข ต่อมาทับหลังปราสาทเขาโล้น ได้สูญหายไปเป็นระยะเวลาหลายปี จนกระทั่งมีนักวิชาการอิสระ พบทับหลังปราสาทเขาโล้น จัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์เอเชีย ชองมุลลี เมืองซานฟรานซิสโก ประเทศสหรัฐอเมริกา คณะกรรมการติดตามทวงคืนโบราณวัตถุ ซึ่งประกอบไปด้วย กรมศิลปากร หน่วยงานราชการ หน่วยงานเอกชน ผู้เชี่ยวชาญ นักวิชาการอิสระ จึงได้ดำเนินการติดตามทวงคืน ทับหลังปราสาทเขาโล้น พร้อมด้วยทับหลังปราสาทหนองหงส์จนกระทั่งสามารถติดตามทวงคืนได้สำเร็จ และทำพิธีบวงสรวงต้อนรับกลับสู่ประเทศไทย เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 โบราณวัตถุสำคัญที่พบจากปราสาทเขาโล้น อสูร ยักษ์ ทวารบาล ศิลปะเขมรในประเทศไทยแบบบรรทายสรี อายุประมาณพุทธศักราช 1510 ถึง 1550 เป็นประติมากรรมทวารบาล คงเหลือเฉพาะส่วนร่างกายช่วงบน บางส่วนของใบหน้า แต่กระเทาะหายไป แต่ยังปรากฏรูปปากที่มีเขี้ยวอยู่มุมปาก เกล้ามวยผมเป็นรูปทรงกระบอก ด้านหลังปล่อยปลายผมยาวประบ่า ผมหยิกเป็นก้นหอย ใส่ตุ้มหูแผ่นกลมใหญ่ ยอดปราสาท พบบริเวณมุมปราสาทประธาน ด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ มีลักษณะเป็นทรงกลม คล้ายหม้อน้ำ หรือกลด มีการเจาะรูตรงกลาง แกะสลักลายแถวกลีบบัว และแถวกระจังใบเทศโดยรอบ แถวกลีบบัวเหนือทับหลัง พบบริเวณด้านหน้าของปราสาทประธาน ระหว่างการดำเนินงานทางโบราณคดี เป็นแถวกลีบบัวทำจากหินทราย ซึ่งเป็นกลีบบัวซ้อนกันเรียงต่อเป็นแนว และเป็นแถวกลีบบัวที่เคยประดับเหนือทับหลัง บริเวณด้านทิศตะวันออกของปราสาทประธาน ซึ่งมีลักษณะตรงกับ แถวกลีบบัวที่ปรากฏในบทความ เรื่อง ศิลปะสมัยลพบุรี ของศาสตราจารย์หม่อมเจ้า สุภัทรดิษฐ์ ดิศกุล ตีพิมพ์เมื่อปีพุทธศักราช 2510 แท่นบรรจุวัตถุมงคล พบอยู่บริเวณโคปุระด้านทิศตะวันออก มีลักษณะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส ตรงกลางเซาะเป็นร่องในแนวแกนตั้งและแนวแกนนอน ทำให้แบ่งพื้นที่ออกเป็น4ส่วน จุดตัดตรงกลางเจาะเป็นช่องทะลุ ในแต่ละช่องเจาะเป็นรูขนาดเล็ก เพื่อบรรจุวัตถุมงคล สันนิษฐานว่าเป็นแผ่นหินฤกษ์ซึ่งสัมพันธ์กับคติความเชื่อในพิธีกรรมการวางฤกษ์ของปราสาทในวัฒนธรรมเขมร ปลายกรอบหน้าบันพบบริเวณด้านหน้าของบรรณาลัยทำเป็นรูปสามเหลี่ยม สลักลวดลายเป็นรูปมกรอ้าปากชูงวง และประดับด้วยลายกระหนก ปลายกรอบหน้าบันที่พบจากปราสาทเขาโล้น มีลักษณะคล้ายกับปลายกรอบหน้าบันของอาคารที่ปราสาทบันทายสรี ประเทศกัมพูชา กลีบบัวประดับเชิงชาย เป็นกลีบบัวหลายกลีบ เรียงต่อกัน แกะสลักลวดลายเป็นกลีบบัวซ้อนกัน2ชั้น กรอบนอกสลักลายแข้งสิงเรียงต่อกัน ใช้ประดับบริเวณเชิงชายของหลังคาบรรณาลัย ปราสาทจำลอง เป็นชิ้นส่วนประกอบสถาปัตยกรรม ใช้สำหรับวางประดับบริเวณมุมของอาคารจำลองแต่ละชั้น ในส่วนยอดของปราสาท ปราสาทจำลองที่พบจากปราสาทเขาโล้น สามารถจัดจำแนกตามความสูงที่แตกต่างกันได้เป็น4กลุ่ม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการทำชั้นซ้อนลดหลั่นกัน4ชั้น ของรูปแบบอาคารจำลองส่วนยอดปราสาท โดยปราสาทจำลองที่ประดับชั้นล่างสุด จะมีขนาดใหญ่ที่สุด และมีการแกะสลักลวดลายแบบพิเศษ เช่น ลายกระจังปฏิญาณ รูปบุคคล ปราสาทจำลองชั้นที่2และชั้นที่3จะสลักลวดลายทั่วไป ได้แก่ ลายสามเหลี่ยมเรียงแถวกัน ส่วนปราสาทจำลองประดับชั้นล่างสุด จะมีขนาดเล็กที่สุด ไม่มีการสลักลวดลาย บันแถลง เป็นชิ้นส่วนประกอบสถาปัตยกรรม ใช้วางประดับในแต่ละด้านของยอดปราสาท มีลักษณะคล้ายกับปราสาทจำลอง แต่มีลักษณะเป็นแผ่นแบน และมีเดือย สำหรับเสียบลงไปตรงส่วนยอดของปราสาท ทำเป็นรูปบุคคลยืนตรง มือทั้งสองข้างแนบลำตัว หน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยม ไว้ผมแบบมีกระบังหน้า กุณฑลเป็นรูปผู้สามเหลี่ยม สวมผ้านุ่งเป็นริ้วยาวจรดข้อเท้า ชายผ้านุ่งพับออกบริเวณเอว โดยรอบนางอัปสรประดับใบระกาเรียบ